เข็มไม่ใช่
มาครับวันนี้มาฉีดวัคซีนนะครับ ที่โรงพยาบาลอำเภอบ้านผือ อันนี้เป็นเข็มแรกนะครับเนี่ยที่ว่ามาฉีดวันนี้ครับ เข็มที่สองก็วันที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามตุลานี้จะได้ฉีดครับผม
เป็นวัคซีนหยัง ซีโนแวคค่ะสูตรเดียวเท่านั้นค่ะนะคะที่ใช้ในณปัจจุบันคือซีโนแวคนะคะ
อ่ะมาครับ ทีนี้ได้ใบเขียวมาแล้ว พอตรวจสอบ ความดงความดันเสร็จเรียบร้อยหมออนุญาตให้มาครับนี่ใบนัด
เข็มสองก็นะคะเข็มที่สองจะเป็น แอสตรา
วันที่ยี่สิบสามตุลาครับ
เปลี่ยนแล้ว
ต้องเอาใบนี้มายื่น
เนาะ
มาแจ้งอีก
ซีโนแวคเข็มแรกแอสตราเข็มสองนะคะซีโนแวคในประเทศไทยค่ะฉีดแล้วไม่ใช่อเมริกานะคะฉีดแล้วไม่ใช่อเมริกาแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกไม่
เข็มที่สอง เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนจะมาถึงจุดนี้ที่ผมผ่านมาได้ยังไงเดี๋ยว จะพาย้อนไปดูครับตอนที่
หลังว่าจะเข็มแค่ที่ดีมากนะคะแต่เข็มนี้ไม่กิน
นั่งฟัง ที่ว่าหลังจากฉีดมาแล้วเรานั่ง
ส่วนแอสตราที่เราจะฉีดกัน
พักผ่อนสามสิบนาทีเพื่อดูเอฟเฟกต์
คือเข็มที่สอง เป็นคิวที่
ดูอาการหมอเขาจะคอย บอกแนะวิธี ว่าควรยัง
อายุแสดงว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่
ว่าควรทำอย่างไรบ้าง นี่แหละครับมองนั่งมองนั่ง
นะครั้งที่สองนะคะนะ
สามสิบนาทีครับทุกคนฉีดเสร็จแล้วต้องมานั่งอยู่นี่ครับเพื่อเบิ่งอาการ
อ่า ทีนี้นะคะประวัติวัคซีนของทุกท่านน่ะจะอยู่ในแอปพลิเคชันหมอพร้อม
แล้วก็หมอก็สิบอกว่าครับ
ดังนั้นนะคะอยากให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมมานะคะ
คนใดเวลาใดครับจะไปวัดความดัน ผู้ใดความดัน
เข้า Play Store App Store นะคะดาวน์โหลดติดตั้งนะคะ
หลายก็ นั่งรอก่อนครับ
หมอพร้อม
ของผมนี่ก็บ่ผ่านครับรอบแรก
พิมพ์ภาษาไทยนะคะคำว่าหมอพร้อมเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็กดติดตั้ง
ต้องไปนั่งต้องกินน้ำครับกินน้ำเบิดสองขวด
หลังจากติดตั้งเสร็จนะคะ
ขวดละเจ็ดห้าลิตรครับ
กดเข้าไปสมัครนะ
ต้องนั่งกินไปสองขวดเลยจึงได้ผ่านความดันครับ
มา สร้างบัญชีใหม่นะคะ โหลดคือจังโหลดแอปเป๋าตังแอปคนละครึ่งน่ะ
โอเคก็อยู่ที่ร้อย นั่งนั่งรอ
นะโหลดจังสันแหละนะแล้วก็สมัครนะคะ
ฟังพยาบาลเขาก็สิบอก
สมัครเสร็จจะเห็นชื่อตัวเองได้ข้างในนั้นน่ะนะคะ
แนะวิธี อ่าผมก็นั่งรออีกสามสิบฟังพยาบาลบอกนะครับเนาะพยาบาลเขาเรียกว่า
ประวัติวัคซีนนะตอนเย็นน่าจะเห็นได้นะคะประวัติวัคซีนที่ฉีดวันนี้นะคะ
เออเวลาไหนที่ถูกไปตรวจวัดความดันครับ
แล้วก็ นะเมื่อครบสองเข็มแล้วนะคะใบรับรองการฉีดจะอยู่ในแอปพลิเคชันนะ
ต้องวัดความดันก่อนนะครับ ถึงจะได้กลับบ้านได้
เวลาเราเดินทางข้ามจังหวัดก็โชว์เจ้าหน้าที่ว่าเราฉีดครบแล้ว
เพราะสุดท้ายต้องวัดความดันอีกทีอีกรอบนึง เดี๋ยวจะมีแผนกอีกแผนกหนึ่งครับอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งที่
แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ดาวน์โหลดมาใบสีเขียวๆเก็บไว้นะคะ เวลาเดินทางข้ามจังหวัดก็โชว์เจ้าหน้าที่จะได้ไม่ต้องกักตัวเนาะ
อ่ารอวัดความดัน
นะเฮ็ดเสียได้ยังไงดาวน์โหลดก็บ่ดาวน์โหลด ใบก็เสียซ้ำกักตัว
ถ้าฉีดครบสองเข็มแล้วมันก็
บางจังหวัดไม่ให้เข้าจังหวัดนะคะ
ไปใส่มาใส่ง่ายครับ
ดังนั้นเก็บไว้ดีๆเนาะ
ออกจาก นอกพื้นที่ไปนอกจากไปนอกพื้นที่ก็ได้ครับเพราะว่าไม่ต้องถือกักตัว
ตราบใดที่ยังมีนโยบายแบบนี้อยู่อาจจะ สองปีสามปีสี่ปีบ่รู้
เพราะตอนนี้ยังเข็มหนึ่งอยู่ครับ
แล้วแต่
เลยไปใส่ไม่ได้ครับ
นโยบาย
เอาละครับเดี๋ยวตอนแรกมากอะมา ย่างออกกำลังกายกันครับอยู่ ทงนานี่แหละครับแล้วก็มาเบิ่ง ฟ้าเบิ่งฝนนำครับว่าฝนนะครับเมฆดำก่อฝนมาแล้วครับ ก็คือว่ามาทดสอบว่าที่เราไปฉีดมาแล้วมันจะเกิดอิหยังบ่ครับแต่ว่าตั้ง ย่างแต่ว่าหมอเขาก็ห้ามอยู่หลายอย่างอยู่ครับมีกาแฟมีพวกเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์จั่งซี้ครับห้าม ประมาณ สองสาม มื้ออะครับ ผมก็เลยลองมาทดสอบเบิ่งว่าอ่าจากจากฉีดมาแล้ว ก็เลยลองมาย่างเบิ่งบรรยากาศท้องนา ครับมาเบิ่งว่า มันสิมีเอฟเฟกต์หยังเกิดขึ้นบ่หลังจากฉีดวัคซีนมาครับ มาทดสอบเจ้าของเบิ่งครับ อืม พอดีได้โอกาสมาเบิ่งท้องไร่ท้องนาเราพอดีเนาะครับเนาะ เบิ่งวิวอีสานบ้านนอกเราครับ <coughs> มาเบิ่งนาน้ำได้เบิ่งนาน้ำมาเบิ่ง น้ำเบิ่งฝนนำครับ ว่าน้ำมันหลายปานใดอยู่ทุ่งนาครับมาเบิ่ง นี่บ่รู้ว่าเขา ประกันบ่บุครับนี่เขา รัฐบาลจริงๆรัฐบาลต้องประกันราคาให้นะครับซุมหมู่เนี่ยซุม นาเนี่ยครับ ประกันรายได้อะครับอืม ถ้าจำบ่ผิดนี่ก็ไร่ละพันละครับผมว่านะที่ว่าประกันแต่ว่าบ่เกินยี่สิบไร่ อืม ท้องฟ้าฝนก็สิมาแล้วครับผมว่าฝนตกเด้อครับมื้อแลงนี่ เบิ่ง เมฆก้อนจับเป็นเกลียวมาแล้วเมฆอะดำมึงๆมาแล้วตกแล้วครับ แต่ว่ายังบ่มายังบ่ถึงเฮาอยู่ยังตกอยู่อยู่บ้านข้าวสารครับ อืม จากบ้านข้าวสารก็มาบ้านเมฆอะครับบัดนี้ บ้านเมฆก็สิเข้ามานี่แหละครับเส้นบ้านกลางน้อยสะฝน มาถึงพี่ก็ประมาณห้าหกโมงแล้วมั้งครับผมว่านะ ฝน นะครับเดี๋ยวเบิ่งพาผมพาไปเบิ่งท้องไร่ท้องนาไปเรื่อยครับเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศสูดอากาศบริสุทธิ์หลังจากฉีดวัคซีนมาครับอืม แต่ว่าก็อยู่ได้อีกโดนบ่บูครับเบิ่นน่ะฝนมาแล้ว ฝนกำลังสิมา แต่ก่อน อาทิตย์ที่แล้วท่วมครับหม้องนี้ถนนเส้นนี้ท่วมครับที่ผม เคยลงไว้คลิปก่อนครับที่ว่าตอนนั้นว่าจะมาตกปลากับแม่ อุตส่าห์มาเฮ็ดหมายไว้ น้ำท่วมเลยน้ำมาเลยครับ <laughs> ก็เลยตกปลาบ่ได้ก็เลย ไปเบิ่งเขายกยอครับตอนนั้นอืมยกยอยกสะดุ้งอยู่ น้ำเงาน้ำมาน้ำมาใหม่น้ำเงามาใหม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ใกล้แล้วครับน้ำใกล้ลดแล้วปลาหลาดเข้าอยู่โกซีดบอกว่าปลาหลาดเข้า มีฟ้าไปซิดเบ็ดปลาหลาดครับอืมชิงหลิวแล้วครับที่จะเบ็ดไม้ไผ่บ้านเฮานี่แหละครับ อืม แต่ว่าตัวนี้ก็ หลังปีใหม่นะครับเด้อผู้ใด ต้องการเหยื่อปลอมครับเดี๋ยวตัวนี้กำลังเฮ็ดอยู่ครับ กำลังจะทำอยู่เดี๋ยวรออีกเดือนสองเดือนครับกำลังเฮ็ดครับอืม ให้แล้วนาก่อน แล้วนาเลยรับรองเลยครับผลงานของโกสิทธิ์เหยื่อปลอมครับ ทั้งช่อนชะโด ปลากายครับมีเบิดครับ เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่ง จักรูปสองรูปนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็ ทักมาในไลน์ก็ได้ครับอืม สำหรับหมู่พวกกะถ้าจะลองเอาไปเฮ็ดเหยื่อชะโดก็ลองเบิ่งครับอืมติดต่อมา เดี๋ยวจะเอาส่งไปให้เทสครับอืม รอรับเด้อครับเด้อผู้ใดตีชะโดเขื่อนนะ อ่าเดี๋ยวจะเอาไปให้เทสครับ อืม ไป มาแล้วครับฝนได้ยินเสียงแล้วลมฝนมาแล้วครับคุณคุณ มาละมาละมาไกลละเออครับไกลละ เดี๋ยวก็ที่คอโตแล้วครับวันนี้เดี๋ยวขี่รถเข้าบ้านแล้วว่าฝนมาแล้วครับคุณคุณ เริ่มมาตำมาเลยละเออใกล้สิลงแล้วฝนก็ได้ อืม โอ้ได้กินอยู่แล้วครับข้าวนาปีนี้น้ำบ่บ่ท่วม ทุกปีแถวนี้น้ำผมน้ำท่วมเด้อครับนี่อืม ทุกปีที่ขาวเลยครับเพราะว่าฤดูเนี่ยเดือนนี้ครับนี่ก็เดือนตุลาเนาะ อืม ยังบ่เห็นน้ำท่วมอยู่ครับบ่มาละดีละไปท่วมมื้ออื่นดีละให้เกษตรกรเขาได้ เขาได้นั่นนะครับอืม ผู้ใดเฮ็ดนาปังปีนี้รับรองนะครับเด้อหาน้ำเองเด้อ <laughs> ผมเบิ่งแล้วน้ำนี่คือสิบ่มีดอก อยู่นี่ครับอำเภอบ้านผือบ้านกลางน้อยนะครับนี่อืม ยากยากปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาปัง แย่งน้ำกันอีกแล้วเดี๋ยวรอเบิ่งข่าวด้วยครับผู้ใดแย่งน้ำกัน <laughs> อ่าอ่าคดีแล้วครับเนาะเดี๋ยวก็ เข้าบ้านแล้วครับเพราะว่ามันฝนเริ่มมามันกระจายแล้วครับ ลมพัดกระจายแล้วต้องรีบกลับครับเดี๋ยวมัน สิมาเดี๋ยวผมกลับบ้านบ่ทัน <coughs> ไปเดี๋ยวพาย่างกลับ มาแล้วผมแยกมาแล้วแสดงกระจายแล้วเริ่มแล้วนั่นนะครับนี่ก้อนนี้ ก้อนนี้แน่เลยครับมือนี่ <laughs> เดี๋ยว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 ไปไปกลับกลับ <coughs> กับบ่มีอีหยังนะครับแต่ฉีดมาแล้วกับเข็มแรกก็รู้สึกว่า ก็โอเคอยู่ครับฉีดวัคซีนอืม เข็มสองนี่ถ้าได้เข็มสองนี่เขาให้ออกนอกพื้นที่ได้ครับโดยที่ไม่ต้องกักตัว ระหว่างหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนี่ก็ข้ามกันบ่ได้ครับเดี๋ยวนี้อันตรายครับต้องป้องกันนะครับเด้อผู้ใดก็ได้ เออมันยังบ่เบิดอยู่ เดี๋ยวเราเบิ่งเข็มสองครับอืมยี่สิบสามตุลาครับเข็มสองอืม <laughs> เบิ่งดูโกสิตบ่จอดทักทายเลยเพิ่นย้านฝน ตก ดักทางไว้เพราะว่าน้ำมันท่วมเลยครับมอไซค์เส้นนี้ถ้าน้ำท่วมหม่องท่อนครับบ่ได้เลยรถมอไซค์ข้ามบ่ได้ต้องรีบกลับโกสิต ย้านฝนนำนั่นล่ะเพราะว่าต้องกลับบ้านน้อยดงยางได้ไปนอนอยู่พุ่นโกสิตนอนอยู่สวนปาล์ม อืมเข้ามาแล้วครับซอยนี่ชื่อซอย ซอยท่าเรือครับซอยนะครับอืม ซอยลงไปนาพอดีครับอืม ครับถามแม่แล้วซอยลงนาเลยครับอืม นี่หมู่บ้านกลางน้อยครับเข้ามาแล้ว อืม ไปแต่ก่อนก็โอ้ยทางนี้ลงบ่ได้ครับเนี่ยสมัยนั้นยังบ่มีไอ้เฮ็ดเทคอนกรีตแบบนี้เด้อครับสมัยผมเป็นเด็กน้อยไปเรียนหนังสืออยู่อะมีแต่ดินแต่โคลนครับตัวนี้มันเป็นทางรถเก่าอะครับสมัยโบราณโบราณน่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นใช้เส้นทางนี้ครับสัญจรระหว่างอำเภอสมัยนั้นเป็นเกวียนครับใช้เกวียนอยู่อืมเที่ยวไปเที่ยวมาจนเป็นนั่นเขาเอิ้นชื่อว่าซอยท่าเรือกับทางรถเก่าครับอืมเส้นนาผมเมื่อกี้นะไอ้ถนนแดงเมื่อกี้เขาเอิ้นเส้นทางรถเก่าสมัยโบราณโบราณพู้นล่ะครับปู่ย่าตายายเราสมัยมีเกวียนพู้นล่ะครับอืมต้องผ่านเส้นนี้ครับโอ้เข้ามาถึงบ้านครับฝนตกพอดีเลยดี <laughs> บ่ตกดักทางไว้ก่อนเข้าถึงบ้านครับถ้าบ่ซั้นเปียกเลยล่ะมื้อนี้อืมฝนตกโอ้เย็นอุดมสมบูรณ์ครับอีสานบ้านนอกเรา